สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูเอื้อมดาวอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คลิปนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่อง ดวงดาว ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นักเรียนคะ เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในเวลากลางคืน เราจะเห็นจุดแสงที่อยู่บนท้องฟ้ามากมายนะคะ นักเรียนคิดไหมคะว่า จุดแสงเหล่านี้คืออะไรคะ จุดแสงเหล่านี้ก็คือดวงดาวนั่นเองค่ะ มาลองสังเกตจุดแสงเหล่านี้ดีๆนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า บางจุดแสงมีแสงระยิบระยับ แต่บางจุดแสงก็มีแสงนิ่งไม่กระพริบค่ะ แสงที่มีลักษณะแตกต่างกันดังกล่าวนั้นนะคะ คือแสงที่มาจากดาวฤกษ์และดาวเคราะห์นั่นเองค่ะ เนื่องจากดาวบนท้องฟ้ามีจำนวนมากมายนะคะ นักเรียนต้องรู้จักการจำแนกดาวออกเป็นดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปทำความรู้จักเกี่ยวกับดาวฤกษ์และดาวเคราะห์กันก่อนค่ะ ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง จึงจัดเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ เราสามารถมองเห็นดาวฤกษ์เป็นจุดสว่างที่มีแสงระยิบระยับบนท้องฟ้าค่ะ ดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเราก็เป็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดนะคะ ทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์ที่มีขนาดใหญ่และสว่างมากค่ะ ส่วนดาวฤกษ์ดวงอื่นในจักรวาลก็มีมากมาย แต่อยู่ไกลออกไปนะคะ ทำให้เรามองเห็นเป็นจุดเล็กๆระยิบระยับบนท้องฟ้าเท่านั้นค่ะ ดาวเคราะห์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ จึงไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสง แต่ที่เรามองเห็นดาวเคราะห์เป็นแสงนิ่ง ไม่กระพริบได้นั้น เนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์ส่องตกกระทบบนพื้นดาวเคราะห์นั่นเองค่ะ และสะท้อนเข้าสู่ตาของเรานะคะ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนั้นมีทั้งหมดแปดดวงค่ะ ซึ่งดาวเคราะห์ที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่ามีเพียงห้าดวงเท่านั้นค่ะ ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี และดาวเสาร์ค่ะ ส่วนดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนนั้นนะคะ อยู่ไกลจากโลกของเรามากเลยค่ะ จึงไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ ทีนี้นักเรียนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ดาวฤกษ์และดาวเคราะห์คืออะไร เรามาลองเปรียบเทียบค่ะ ความแตกต่างของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์กันดูนะคะ ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแหล่งกำเนิดแสง มีแสงสว่างในตัวเอง มองเห็นเป็นจุดสว่างระยิบระยับ ตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ ดาวเหนือ ดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแหล่งกำเนิดแสง ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง มองเห็นเป็นแสงนิ่ง ไม่กระพริบ ตัวอย่างเช่น โลก ดาวศุกร์ ดาวพุธค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจไหมคะ ต่อไปครูฝากงานให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนบอกความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ตัวอย่างตามนี้นะคะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งงานในห้องไลน์ส่งงานครูเอื้อมดาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ